เอานี่
อันน้องกีน่ะมันมันช่างเล่นหรือช่างหยังวะ
สวัสดีค่ะท่าน เป็นไผ
น้องกี
จักแล้วตามโลดบ่สั่งเล่นดอก
ว้าโธ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา วันนี้เชิญ FC ทุกคนมาดูยายจำลองตำส้มตำรอบสอง
แซ่บนัวจั่ว
มือนี่เฮงเฮงๆเด้อเฮงเฮงรวยรวยรวยขนาดรวยน้ำใจรวยน้ำใจบ่ได้รวยเงิน มือนี่แม่คุณแม่จำลอง คุณหญิงจำลองนะคะ จะได้เจอน้องไอซ์นะคะ
ก็เลยกลายเป็น
สวัสดีค่ะ
ก็เลยได้กลายเป็นคุณหญิงทันที
แต่ก็เลยเอ่อมโนค่ะ มโน
ก็ได้แม่ก็ได้กาแฟ
อุ้ยกาแฟนี่
บอกก็ดีนะแม่
ดีเลยเนาะเขาก็ให้กินเลย กาแฟเพื่อสุขภาพพอนะบ่แม่นบ่กินแล้วสิตับภาพ
อย่าร้อง
เนี่ยมาตามขายรถ
ขายดีไหมครับป้า
มันไฟน้อยๆนะ
อะฮะ
วันนี้ได้ขายกี่ครกแล้ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณว่าไงนะ
ขายได้กี่ครกเหรอครับสวัสดีครับป้าถอน
แต่ว่าขายดีไม่ได้ขายดี
อ๋อขายส้มตำ
ขายตำบักหง
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อุดหนุนนะครับ
ค่ะ
ฝากท้อง
เจ้าจะเอาระบอกคนละตำให้นี่
ยังยาย เดี๋ยวสักหน่อย เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน
ถูกจัง
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะไม่เอาขายให้เด้อบอกอย่าเอาหมากฟอหมากฟอมานี่
ขายตำบักหุงค่ะ
มันยิ่งไม่ได้
ขายบ่ได้ก็เอามาตำโคกสามสิบบาทพอแต่ว่ามันย่านมันเละบ่เฮ้ย
มันฟอแม่ยายเอา
พ่อมันก็บ่ได้แล้วเนาะพรโทรถามน้องกี้เบิ่งนู้มันเอาอยู่บ่ตำบักหุ่งนะ
จิเหรอ
พูดแต่บ้านมันผูมัน
ฮะน่ะเขามาเลยเด้ผู้ผู้ผู้
น้องกี้กาแฟ
ชาไทยก็มาเลยฮะน่ะ
กาแฟกกอก
ป้าอีหยังก็ป้าจำลองป้าจำลองกับป้าถอน อันนี้บอกป้าถอนตำให้แน่ค่ะจานหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยตำ
นู่นป้าถอนสวย ลูกชิ้นนึ่งก็มีเด้อค่ะเด้อ
ชิเลอชาไทย เปล่าตำมา
สวัสดีครับ เอาฝากแรงที่หน่อยพวกมีแต่ลูกศิษย์หมดเลยนะเนี่ยคุณป้าไม่ได้ไลฟ์เหรอครับ
อ่าถ่ายคลิปค่ะ
อัด อัดวิดีโอนะ
ไม่พูดแล้วมาสั่งคนกิน
ฝากฝากช่องกับคุณของของช่องของยายจำลองใช่ไหม หรือว่าของป้าถอนนี่
อย่าลอง
ยายลอง ขอขอฝากช่องกับยายหน่อยนะ
อ่า ช่องอะไร
อดิศรสกลนครอัดวิดีโอใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอฝากช่อง อ่าอนิสรณ์สกลนครนะคะ
ครับ
บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮาบ้านยายจำลอง
อยู่ใกล้ใกล้ ใกล้กัน ขออนุญาตฝากช่องกับ FC
กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะเด้อ
คุณยายจำลองนะครับอะช่องอดิศรสกลนครนะครับช่องน้องใหม่เด้อ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขึ้นมาเห็ดข่าวอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาบ้าง แต่ว่าจะพยายามขึ้นมาบ่อยๆนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายจำลองสหายลุงพลแล้วก็ฝาก อ่าช่องอนิสรณ์
อดีศร
สกลนคร
ครับผม
อดิศร
ใช่อดีศรสกลนคร
สกลนครนะคะ อย่าลืมนะคะ
ครับขอบคุณครับข่าวเนาะถ้าถอนไม่อัดคลิปไว้ก่อนเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่มองมันไปสายแล้ว
สองร้อยแล้วนะครับครับครับเดี๋ยวขายของมาล่ากันคิดไปไปไปกินมาเช้ามามามาแม่ขอเบอร์โทรแน่ก็จะได้สั่งสบู่ขอเบอร์โทรแน่คนนี้ขอสั่งสบู่ไหม
มานะนะ
ลูกไส้ใส่หนาขาวขึ้นปะ
มานะ
ถามกันลูกไส้ใส่
ฟองสบู่
หนาขาวขึ้นปะ
อยู่ฮ้อนก็อดทนเอาตัวกันรอก็อดทนเอาเลยเนาะ
ถามแม่นี่แม่เห็นชิดใช้หน้าขาวครับ
รอก็
เฮ้ย
อยาก
ก็ดีกว่า
ขาวขึ้น
รอก็ต้องอดทน
เขา
หน้าขาวขึ้น
แต่แม่บอกว่าให้มักอะมักอยู่บอก
นี่
มัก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 กับทูสบู่แล้วเอามักหนาไว้แล้วก็อาบน้ำทูสบู่แล้ว
ส้มตำ
อยู่กระเป๋าสีส้ม
คอยกดติดตามให้เจ้าเลยเด้อ เจ้ากดติดตามให้คอยแล้วบ่
ทำอะไร
นี่ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเอาไปแล้ว
เจ้าเจ้าติดตามคอยแล้วบ่
ชาไทย
คอย ชาไทยอีหยัง
ชาแนล
แม่นบ่
ว่าไม่มึงดู
ชาไทย Channel
นี่ ช่องยาย
อ่าฝากติดตามช่องชาไทย Channel ด้วยนะครับคอยกดติดตามให้เจ้าเลยได้
จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกชาไทย Channel แล้วก็อย่าลืม ป้าจำลองฉายลุงพลมาคู่กันเด้อลูกคอยนะ
อ่า ครับ ป้าจำลอง
จะหาย
สหายลุงพลนะครับ กดติดตามแล้วครับ
เบิ่งแน่นี่ลูกชายคนใจดูไปงมปู
ครับ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็
ไปงมปูงมป่าแท้นะ
อ่าแม่ครับงมเก่งคือหยังในผมเนี่ยแต่เทื่อ
อันนี้แล้วค่อยสิอกหักคือน้องไอ้แล้วนี่มาทำแมะคอยคือมือ
อืม ฮ่าฮ่าฮ่าข่อยงมเก่งและข่อยงมได้เทื่อละเป็นตาพู้นเดะ
โอ้โห
อีหลี
โอ้แสดงว่าเอาเอาเอาเงินไปซื้อเอาซะ
เออเว้าอีสานซัดๆเนาะ
ก็ผมคนอีสานครับผม
ก็คนอีสานเนาะ
ผมคนอุบลอยู่อุบลครับอำเภอเขมราฐครับผม
โอ้มื้อนี้คือได้จานงามแท้
ข้าแต่ว่าบ่แม่นลืมใส่อิหยังให้เขาแล้วบ่จักนี่
เรียบร้อยแล้ว
ลืมใส่อันอันชูรสให้เขาบ่จักนี่
ได้แล้ว
โซนชูรสบ่แม่นใส่สามบ่วงแล้วบ่
เออ เว้าแล้วก็ลืมเว้าแล้วก็ลืมใส่แล้วใส่อีก
เจ้าเขาว่าใส่ไล่แต่แม่เจ้าของ
โอ้ย แม่นแล้วเขาว่า นี่
เดี๋ยวคุณยายจำลองจะเดินไปเสิร์ฟนะคะ
อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ นี่คลิปแรกของผมเลย
โอ้ยถ้วยบวงก็เหี้ยบนเลยนะ
นี่ โอ้ยยายจำลองอยู่กล่องคืองามเลยบัดนี้
ฮัน
จะไปเปิดเบิ่งคลิปข่อยเด้อเจ้างามๆเลยในในกล่องนี่
กล้องนี่บ่ขี้ตัวแม่นบ่ชาไทย
กล้องนี้บ่กี่ตัวครับ งามก็คืองาม
กล้องผู้อื่นขี้ตัวยายเอ่ยอ้วนเจ้าน่ะ
คนงามก็เฮ็ดให้บ่งามเนาะ
มาชมแต่แม่ล่ะ
แม่พอหรือยังกี่นาทีแล้วเอ่ย
เจ็ด
เจ็ดเอาเอาไป ถามเพิ่นที่คุณหญิงแม่ก็จะกระยาย่างหนี้เพิ่นหลายกว่า
ว่าไง
เริ่มถ่ายแล้วครับ
คุณหญิงแม่ก็แปดแล้วค่ะ แปดสามนาที พอจบคลิปแค่นี้บอ
จ้า
เดี๋ยวเราไปดู
งั้นก็ลงแค่นี้เด้อลงลาลาลาแล้วเด้อคอยน้องไอซ์มา เดี๋ยวน้องไอซ์มาก็จะเอาคลิปน้องไอซ์นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ FC ยายจำลองทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายจำลองให้มาได้ปัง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 ทุกคนเด้องวดนี้เด้อ
หอมหอมเนาะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย